สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่สนามยิงปืน Tiger Tac กันเช่นเคยนะคะสำหรับปืนที่วิวจะนำมารีวิวในวันนี้เนี่ยก็คือปืนสั้นเองค่ะ นี่คือยี่ห้อ Masterpiece Arm หลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อคุ้นหูสำหรับแบรนด์ปืนตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่เลย เนื้องานที่วิวเห็นเนี่ยบอกเลยว่ากระบอกเนี้ยหล่อมากๆทุกคน รุ่นอะไรความน่าสนใจของเขาจะมีอะไรบ้างคลิปนี้เดี๋ยวไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนและนี่ก็คือ Masterpiece Arm ดี เอส ไนน์ Hybrid สี Black and Blue ขนาด เก้า มิลลิเมตรค่ะ ปืนสัญชาติอเมริกานะคะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆภายนอกก่อนว่าเขาหล่อซิ่งเท่แค่ไหน นี่ทุกคน เท่าที่เห็นตอนนี้วิวว่าทุกคนน่าจะแบบกรี๊ดแล้วแหละ เพราะว่าภายนอกเขาหล่อวิวเห็นรู้สึกเลยว่าอุ๊ยกระบอกนี้หล่อจับใจมากๆเลย ซึ่งที่เขาให้มาด้วยนะคะ ก็จะมีแมกกาซีนของ เอ็ม บี เอ็กซ์ ค่ะ นี่ให้ดู สอง ตัวนะคะ บรรจุ ยี่สิบ นัดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าความน่าสนใจของ Masterpiece Arm กระบอกนี้จะมีอะไรบ้าง คลิปนี้ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ส่วนของ grip มือเลยค่ะทุกคน ตัว grip มือเนี่ยวัสดุเขาจะเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะคะ สี Black Anodized ค่ะ ซึ่ง texture ของตัว grip มือเนี่ยเขาจะมีความหยาบค่ะ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มแรงเสียดทานในตอนที่เรา grip มือค่ะ รู้สึกว่าตอน grip เนี่ยมัน firm แล้วก็กระชับมากๆเลย ในส่วนของปลอกแมกกาซีนเนี่ยเขาก็ได้มีการติดตั้งมาให้เพิ่มด้วยนะคะ ซึ่งรูปทรงเขาเนี่ยก็จะมีขนาดกระทัดรัดค่ะ ซึ่งก็เข้ากับดีไซน์ของตัวปืนด้วยค่ะ สำหรับโมเดลของ ดี เอส ไนน์ ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นโมเดล สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ตัวระบบแมกกาซีนเนี่ยก็จะเป็น Double Stack หรือว่าแถวคู่นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นกันเนี่ย ชิ้นส่วนพิเศษที่เขาได้มีการทำสีมาเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีประมาณ ห้า ส่วนด้วยกัน นี่ก็จะมีระบบหลังอ่อน ตัวค้างสไลด์ ตัวปุ่มปลด safe นะคะ แล้วก็ตัวปุ่มปลดแม็กเนี่ยเขาจะเป็นสี พี วี ดี Blue ค่ะ ซึ่งตัวสีเนี่ยวิวบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของปืนกระบอกนี้เลย เขาจะดูตัดกับตัวสีดำของตัวปืนด้วยค่ะ ระบบไกจะเป็นระบบ Single Action นะคะทุกคนน้ำหนักไกจะอยู่ที่ สองจุดห้า ปอนด์ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู Feeling ของไกเขาเลย โอ้ ได้ยินเสียงไหมทุกคน คมมาก เดี๋ยวลองดูระยะ reset ค่ะ ระยะ reset สั้น ไกคมมากๆค่ะทุกคน ซึ่งระบบไกตัวนี้เขาจะเป็น Single Action นะคะ เขาก็เลยนี่มีตัวนกสับนะคะ ซึ่งตัวนกสับเนี่ยก็จะเป็นของ Conic ค่ะ แล้วก็ตัว safe นะคะ ก็จะเป็นระบบ Ambi ค่ะ สามารถขึ้น safe ได้จากทั้งสองฝั่งเลยค่ะ สำหรับ ดี เอส ไนน์ Hybrid ตัวนี้นะคะ เขาได้ให้ราง Picatinny มาด้วยค่ะ เผื่อที่เราต้องการจะติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเช่นไฟฉายหรือว่าเลเซอร์ค่ะ มาต่อกันที่ส่วนของสไลด์เลยค่ะทุกคน สไลด์เนี่ยเขาจะเป็นสี Black Nitride นะคะ ด้านหลังของสไลด์เนี่ยเขาจะมีการเซาะร่องด้วยค่ะ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีการเจาะเซาะร่องให้เห็นถึงตัวลำกล้องเลยค่ะ มาต่อกันที่ส่วนของศูนย์เลยค่ะทุกคน ตัวศูนย์หน้าเนี่ยเขาจะเป็นศูนย์ fiber optic สีแดงนะคะ ตัวศูนย์หลังเนี่ยเขาสามารถปรับได้สี่ทิศทางค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะเป็นรุ่น Optic Ready ซึ่งรองรับการติดตั้ง Red Dot ค่ะ ซึ่งการติดตั้ง Red Dot เนี่ยเราก็ต้องทำการซื้อตัวขา plate แยกนะคะ ซึ่งวิธีการติดตั้งเนี่ยก็แค่ขันตัวน็อตออกมาแล้วก็ติดตั้ง Red Dot ที่เราต้องการจะติดตั้งลงไปได้เลยค่ะ สุดท้ายค่ะทุกคนความยาวลำกล้องของ ดี เอส ไนน์ Hybrid กระบอกนี้นะคะ เขาจะอยู่ที่ ห้า นิ้วค่ะ ตัวลำจะเป็น Stainless Blue Barrel นะคะ สี Black Nitride ค่ะ ค่ะทุกคนแล้วนี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆของ ดี เอส ไนน์ Hybrid กระบอกนี้นะคะวิวว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะอยากเห็นวิวพาเจ้าตัวนี้ไปซิ่งในสนามแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าตอนยิงเขาจะมันแค่ไหน feeling จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามา warm up การยิงสักสิบนัดนะคะ ซึ่งลูกที่วิวใช้ทดสอบยิงวันนี้เนี่ยจะเป็นยี่ห้อ เอส บี เอฟ เอ็ม เจ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกรนหัวทองเหลืองนะคะ ลูกจริงค่ะ มาเดี๋ยวเรามา warm up กันเลยค่ะทุกคน โอ้ทุกคน สุดยอด มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองยิง transition เพจเหล็ก แปด นัด ลุย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการรีวิว Masterpiece ดี เอส ไนน์ Hybrid สี Black and Blue นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณร้านปืนไพศิษฐ์มาก ๆ เลยนะคะ ที่สนับสนุนปืนกระบอกนี้มาให้วิวได้รีวิวให้กับเพื่อน ๆ ได้ดูกันนะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีอีกสีหนึ่งนะคะ ก็คือสี Stainless and Blue ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่า feeling ในการยิงวันนี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยวิวเป็นคนที่ชอบปืนโมเดล สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง อยู่แล้ว พอมาเจอเจ้า ดี เอส ไนน์ Frame สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ยเรียกเลยว่าถูกใจประทับใจมาก ๆ เลย ขนาดวิวใช้ลูกจริงในการทดสอบยิงวันนี้ feeling ตอนยิงก็รู้สึกว่ามันนุ่มแล้วก็กระชับดีมาก ๆ เลยค่ะ fitting ภายนอกเนี่ยงานสวยเนี้ยบมาก ๆ เลยค่ะ ก็สำหรับ ดี เอส ไนน์ Hybrid กระบอกนี้นะคะ เขาเป็นปืนที่ถูกออกแบบมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะเลย แต่ว่าพี่ๆ คนไหนที่ไม่ต้องการจะซื้อไปแข่งขันเนี่ยก็สามารถซื้อมาไว้ยิงเล่นก็ได้ค่ะสำหรับราคาจริงๆอะอยากจะพูดในคลิปมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ที่วิวนำเจ้าตัวนี้มารีวิวในสนาม ใครๆที่ได้เห็นเนี่ยแล้ววิวแอบกระซิบราคาไปทุกคนแบบตาลุกวาวอ้าปากค้างในราคาต้องบอกว่าราคาดีมากทุกคน พูดขนาดนี้แล้วทุกคนแบบต้องติดต่อไปหาร้านปืนไพศิษฐ์แล้วแหละ เดี๋ยววิวจะทิ้ง contact ไว้ให้ในแคปชั่นนะคะ ค่ะ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอ็กซ์จากร้านปืนไพศิษฐ์มาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้นำปืนกระบอกนี้มาให้วิวรีวิว ให้กับพี่ ๆ ทางบ้านได้รับชมกันนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสนามยิงปืน Tiger Tac Academy and Shooting Range มาก ๆ เลยค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำคลิปรีวิวในครั้งนี้ค่ะ พี่ ๆ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วิวในการทำคลิปต่อ ๆ ไปด้วยนะคะ ใน อี พี หน้าวิวจะมารีวิวปืนกระบอกไหน ฝากพี่ ๆ ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน